3 เทคนิคหลอกร่างกายให้ผอมลง หลายคนถามผมว่าทำยังไงให้การลดความอ้วนมันง่ายผมบอกว่าคุณต้องหลอกร่างกายให้เนียนเลยใครฟังคำนี้ปุ๊บคุณพิมพ์มาเลยนะจะได้รู้ว่าวันนี้ผมจะสื่อสารว่าหลอกร่างกายให้เนียนคุณพิมพ์คำนี้เลยสิ่งที่คุณสามารถหลอกร่างกายให้เนียนคือคุณทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันง่ายถ้าคุณรู้สึกว่าการลดความอ้วนมันง่ายคุณจะสามารถทำมาได้ทุกวันนะเพราะมันง่ายยกตัวอย่างง่ายสมมุติถ้าผมหยิบขวดแก้วนี้ขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่าเนี่ยมันก็แค่หยิบขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่ามันง่ายแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าในเนี้ยผมติดกาวไว้แล้วมันดึงไม่ขึ้นคุณก็รู้สึกว่าขวดแก้วขวดเดียวกันมันยากดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องหลอกให้สมองรู้สึกว่าการลดความอ้วนมันง่ายแล้วคุณจะสามารถทำมันได้ทุกวันแล้วคุณก็จะหลอกร่างกายให้ผอมลงง่ายๆเลยข้อที่1ที่ผมทำบ่อยมากคือตื่นมาตอนเช้านะครับออกกำลังกายเท่าที่คุณทำได้ใช้คำนี้เลยนะออกเท่าที่คุณทำได้ไม่จำกัดว่ากี่นาทีไม่จำกัดว่าทำอะไรแต่สำคัญที่สุดคือคุณออกทุกวันให้ได้ถ้าคุณออกทุกวันได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรเช่นกระโดดปรบมือ30ครั้งก่อนอาบน้ำเช้าวิดพื้น30ครั้งหรือคุณจะทำท่าแพลงค์30วินาทีอะไรก็ได้ครับที่คุณทำได้ทุกวันตอนเช้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกกำลังกายตอนเช้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะเริ่มใช้พลังงานมากขึ้นตอนนั้นแหละคุณจะลองสังเกตเลยไม่ต้องมีเครื่องวัดไม่ต้องเจาะไฟฟ้าไม่ต้องเจาะเลือดอะไรคุณลองเลยถ้าเมื่อไหร่คุณออกกำลังกายตอนเช้าวันนั้นคุณสดชื่นทั้งวันแต่ถ้าวันไหนคุณไม่ออกวันนั้นคุณจะรู้สึกเหนื่อยๆช้าๆนั่นแหละคือผลของการที่คุณหลอกให้ร่างกายใช้พลังงานมากขึ้นอันที่2มื้อไหนที่คุณควรกินเยอะก็คือมื้อที่คุณทำงานมื้อไหนที่คุณควรกินน้อยก็คือมื้อที่คุณไม่ทำงานแล้วดังนั้นคุณก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยคิดสนุกสนุกเฮ้ยตอนเช้ากินข้าวสัก2ทัพพีว่ะกับข้าวสัก3อย่างไข่สัก2ฟองนะครับโอ้เอาให้อิ่มเลยเพราะว่าเดี๋ยวฉันต้องทำงานเฮ้ยพูดถึงตอนเย็นเฮ้ยตอนเย็นไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วถ้ากินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะเดี๋ยวอ้วนก็คุณก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงอาจจะทานเป็นปลานึ่งหมูกระทะชาบูหมูจุ่ม MK แล้วก็พยายามเลือกอะไรที่มันเป็นโปรตีนกับผักแค่นี้คุณก็ผอมแล้วอันที่3วันหยุดคุณสามารถทำ intermittent fasting ได้วันเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องโหไปแบบตามทฤษฎีมันต้องทำ3เดือนไม่ต้องทฤษฎีคุณไม่ต้องเลยอย่าทำให้รู้สึกว่ามันยากเอาง่ายๆคุณรู้สึกว่าเอ้ยวันอาทิตย์เนี้ยฉันไม่ได้ทำอะไรตื่นมาตอนเช้าทานกาแฟแก้วหนึ่งไข่ลวก2ฟองเช้าจนถึงเที่ยงนั่งอ่านหนังสือทั้งวันเล่นมือถือไม่ทำอะไรเลยอะนอนอยู่บ้านเฉยๆจะกินเยอะทำไมพอถึงตอนกลางวันกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งสั่งแกร็บมาส่งถึงที่บ้านเสร็จปุ๊บตอนเย็นอะไปฉลองกับครอบครัวหน่อยกิน MK กินสเต็กกินซิสเลอร์อะไรพวกนี้แล้วคุณก็เน้นแค่สลัดผักโปรตีนแค่นี้ร่างกายคุณก็จะค่อยๆผอมลงคุณทำอะไรที่มันรู้สึกง่ายๆครับแค่3ข้อนี้ไปทบทวนออกกำลังกายเท่าที่คุณทำได้ตอนเช้านะครับคุมอาหารลดข้าวแป้งน้ำตาลมื้อที่มันไม่ค่อยจำเป็นอ่ะแล้วคุณก็ทำ IF บ้างเป็นบางวันของสัปดาห์แค่นั้นก็พอนะครับส่วนใครก็ตามที่ชอบ IF เป็นพิเศษเลยชอบการกินนะครับที่กินแค่วันละ2มื้อหรือ1มื้อต่อวันผมแนะนำ IF สูตรหมอทีมอันนี้โคตรดีเพราะว่าคุณสามารถทำมันได้ ทุกวันตลอดชีวิตถ้าคุณต้องการเพราะผมจะสอนว่ากินยังไงให้คุณได้สารอาหารครบไปพร้อมกับการที่คุณกินแค่ 1-2 มื้อต่อวันนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบความรู้ดีๆนะครับพิมพ์ตัว Y แล้วก็ตัว T นะครับ AI ผมก็จะส่งลิงก์ให้เป็นลิงก์ใน YouTube แล้วคุณก็ไปดูเลยว่าผมมี mindset บางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าเราสามารถหลอกสมองให้ผอมได้แต่ใครก็ตามรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบเรียนเพิ่มขึ้นนะรู้สึกแบบอยากรู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกนะไม่ว่าจะเป็น IF หรือคีโตคุณคุยกับทีมงานผมทำไว้เป็นคอร์สออนไลน์โคตรดีมากคอร์สเนี้ยคนเรียนเยอะมากเป็นร้อยคนเลยนะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันกับความรู้เจ๋งๆแบบนี้นะครับที่ให้เพื่อคนไทยและชาวต่างชาติที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องโดยเฉพาะเลยครับใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนสวัสดีครับ